อัปเดตข่าววันที่ 31 กรกฎาคมนะครับ วันนี้มีข่าวในฝั่งของ inflation นะครับ เงินเฟ้อในศรีลังกาเนี่ยพุ่งไปแตะนะครับ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ละนะครับ ตอนนี้เนาะก็คือเฟ้อมากเลย แล้วก็ฝั่งของ Bitcoin นะครับ พุ่งทะลุ 24,000 เหรียญอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีอะไรกันบ้างในคลิปนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟ longlongthun นะครับก่อนอื่นอยากจะขอเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube longlongthun นิดนึงนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา และตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter แล้วก็longlongthun Exclusive นะครับ เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนเราและดูรายละเอียดความรู้เกี่ยวกับ Technical ทางด้าน Cryptocurrency เพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ แล้วก่อนที่เริ่มที่ข่าวแรกนะครับ ผมอยากจะอัปเดตตลาดภาพรวมในเช้านี้กับเพื่อนๆดูนิดนึงนะฮะ ตอนนี้ก็ช่วงประมาณ9โมงเกือบ9โมงครึ่งแล้วเนาะนะฮะก็มาอ่านข่าวช้านิดนึงนะครับ ตอนนี้ Bitcoin ก็มีการปิดภาพ day ไปแล้วนะครับในช่วง 7 โมงนะครับก็มีการ correction ลงมาเนาะซึ่งถ้าเกิดเราดูในภาพย่อยๆเนี่ยก็จะดูเหมือนมีแรงเทขายออกมานะครับแต่ในภาพที่เป็นภาพ day เนี่ยก็ยังเป็นการปรับฐานนะออกข้างอยู่นะครับก็เดี๋ยวอาจจะมีการปรับตัวขึ้นต่อนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องอิงตามแนวรับแนวต้านทางด้านเทคนิคนะที่เราได้ตีกันไว้นะครับซึ่งหลายๆคนก็ดูกันอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็จะมีแถวประมาณ 23,400 นะที่มีการเบรกขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็แถวประมาณ 21,200 นะครับแถวนี้ด้านล่างนะฮะนอกจากนั้นครับก็ยังมีในฝั่งของตัวเหรียญอื่นๆนะอย่าง ETH นะครับ ETH เนี่ย ก็ มีการปรับตัวลงมานะแต่ก็เบานะไม่ค่อยแรงนะครับก็อันเนี้ยผมมองว่ากล่องเนี่ยน่าจะมีการ correction ลงมาแถวนี้ได้นะครับเพราะว่ามีการเบรกขึ้นไปก็อาจจะมีการทดสอบแถวนี้ประมาณนี้นะครับไม่น่าจะลงไปลึกกว่านี้นะครับแล้วก็ในฝั่งของ inflation นะครับในทางฝั่งศรีลังกาเนี่ยตอนนี้มันพุ่งขึ้นเยอะมากเลยนะครับพุ่งขึ้นไปประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็เดี๋ยวจะมีข่าวมาให้เพื่อนดูด้วยนะแต่ก็อยากจะเปิดกราฟนะครับทางฝั่งของดอลลาร์เทียบกับเงินบาทดอลลาร์เทียบกับลาวดอลลาร์เทียบกับศรีลังกาให้กับเพื่อนดูนะครับตอนนี้เงินบาทมันมีการปรับลงมาเนาะซึ่งหมายความว่าเงินบาทของเราเนี่ยเริ่มแข็งค่านะครับเริ่มแข็งค่าลงแล้วถ้าเกิดเราลองเปิดเป็น ตัว indicator นะของฝั่งของ CDC นะครับลองดูนะมันก็จะวิ่งเข้ามาในตัว ด้านล่างนะก้อนเมฆด้านล่างนะครับที่เป็นแถวๆประมาณ MA 26 กับ MA 12 นะครับตรงกลางนะก็เข้ามาอยู่ในก้อนเมฆนะครับตรงนี้อาจจะมีการ ต้องทดสอบไปแถวนี้ประมาณวัน2วันนะครับแล้วก็อาจจะมีการ rebound เกิดขึ้นไหมหรือว่าจะมีการลงต่อก็ได้แต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยตัวดอลลาร์เนี่ยต้องแข็งค่าขึ้นเร็วกว่านี้นะครับก็เลยทำให้ ตัวดอลลาร์มีแรงมากขึ้นนะครับแต่คราวนี้ในฝั่ง DXY เนี่ยมันก็ซึมๆลงมาเนาะแล้วก็ลงมาทดสอบนะครับแถวหัวประมาณ105นะ ทดสอบประมาณ2วันละนะครับก็ดูเหมือนจะไม่มีแรงนะครับอาจจะทะลุลงไปซึ่งถ้ามันทะลุลงไปเนี่ยก็จะทำให้ตัวเงินบาทของเราเนี่ยนะครับแข็งค่ามากขึ้นนะครับในการแข็งค่าเนี่ยก็คือเงินบาทตรงนี้เมื่อเทียบกับดอลลาร์ก็จะปรับตัวลงเหมือนกันนะครับก็ลงอาจจะลงมาแถว35นะครับ 35.5 อะไรเงี้ยก็ต้องรอดูกันนะครับแต่ในฝั่งของศรีลังกานะครับศรีลังกาหรือว่าลาวเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยเลยนะเพราะว่าประเทศของเขาเนี่ยตอนนี้มี หนี้เยอะนะครับแล้วก็เข้าข่ายที่จะล้มละลายนะครับตอนนี้เนี่ยมันพุ่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอันนี้คือลาวนะครับดอลลาร์เทียบกับลาวแล้วก็ดอลลาร์เทียบกับทางฝั่งของศรีลังกาเนี่ย เห็นแล้วน่ากลัวมากเลยนะฮะเพราะว่ามันขึ้นจาก200นะครับขึ้นมาที่300กว่าเลยนะครับประมาณ 60-70% ได้นะครับอันนี้ก็เป็นวิกฤตนะของแต่ละประเทศนะครับที่กำลังเจอซึ่งถ้าเกิดเทียบกับบ้านเราบ้านเรายังค่อนข้างโอเคนะครับไม่ได้ปรับตัวขึ้นมาเยอะเทียบเปอร์เซ็นต์นะกับเวลาเนี่ยของเราขึ้นมาประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้นะครับตัว inflation ตรงนี้นะครับคราวนี้ ย้อนกลับมาดูในฝั่งของ Bitcoin นิดนึงนะถ้าเกิดเราดูในภาพที่มันเป็นภาพมันนะครับวันนี้กำลังจะปิดภาพมันละนะครับซึ่งภาพมันเนี่ยหมายความว่าแท่งหนึ่งเป็น1เดือนใช่ไหมครับ การ rebound ในรอบนี้มันมีแรงที่ดันขึ้นมานะค่อนข้างเยอะนะครับในแต่ละ chain ก็จะไม่เท่ากันใช่ไหมครับแต่คราวนี้ถ้าเกิดดูจาก candle เนาะมันอาจจะขึ้นมาได้ครึ่งหนึ่ง ซึ่งแรงในการขึ้นรอบนี้ในรอบที่เป็นรอบมันเนี่ยครับอาจจะมีการขึ้นอีกแท่งหนึ่งได้นะแต่ก็อาจจะไม่รุนแรงนะแต่ถ้าเกิดอีกกรณีหนึ่งที่ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้น้อยลงละนะครับก็คือการดีดตัวขึ้นมาแถวประมาณเลยแถวประมาณ 31,900 ขึ้นมานะครับก็จะเป็นลักษณะของ engulfing แล้วก็จะมีการกลับตัวของราคาที่รุนแรงมากขึ้นนะครับในภาพมันซึ่งกรณีนี้นะอาจจะไม่เกิดละเพราะว่าเหลือแค่ประมาณ 21 ชั่วโมงเองนะฮะซึ่งกรณีถัดมาเนี่ยที่จะเกิดก็คืออาจจะมีการปรับตัวขึ้นมานะครับขึ้นมาอีกแท่งหนึ่งนะแท่งนี้จบแถวๆนี้เนาะแล้วก็ขึ้นมาอีกแท่งหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็อาจจะมีการ correction ลงต่อได้นะครับซึ่งอาจจะลงแบบ new low ไหมหรืออะไรเงี้ยอาจจะต้องรอดูแถวๆประมาณ 30,000 อีกทีหนึ่งว่าหน้างานตรงนั้นเนี่ยมันจะมีแรงประมาณไหนนะครับสำหรับฝั่งของ Bitcoin นะเพราะว่าวันนี้มาอัปเดต Bitcoin กันเยอะเพราะว่ากราฟมันก็จะปิดละแล้วก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับตัวทรัพย์สินอื่นเนี่ยก็จะปิดไปหมดละนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันนะฮะคราวนี้มาดูกันที่ข่าวแรกดีกว่านะครับที่เราจะมาคุยกันก็คือทางฝั่งของ Alibaba เนาะทาง SEC ของทางอเมริกาเนี่ยเขาได้มีการประกาศเนาะว่าเขาเอา Alibaba เนี่ยเข้าไปใน watch list ที่เป็น watch list เกี่ยวกับ delist ก็คือการเอาออกนะครับเอาออกจากตลาดนั่นเองนะครับซึ่งทำให้ตัวราคาของ Alibaba เนี่ยตกฮวบเลยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้มันมีปัญหาเนาะเรื่องการ sanction นะครับในเรื่องตลาดเนี่ยสำหรับจีนกับอเมริกาเนี่ยมีมาโดยตลอดนะครับซึ่งหลังๆเนี่ยเริ่มหนักขึ้นนะครับแล้วก็ทางฝั่งอเมริกาเนี่ยก็มีการ delist หุ้นตัวใหญ่เนาะในฝั่งจีนเนี่ยหลายตัวเลยนะครับอาลีบาบาเนี่ยตอนนี้เป็นหนึ่งในนั้นนะครับถ้าเรามาดูในหุ้นของอาลีบาบานะตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับซึ่งมีการ drop ลงมา ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะเพราะว่าบางตัวเนี่ยมีการเปิด gap ใช่ไหมท่านเพื่อนสังเกตนะบางตัวเปิด gap ขึ้นนะแต่อาลีบาบาเนี่ยมีการ drop ลงต่อนะครับตอนนี้ก็ไหลลงมาจาก300ลงมาที่89นะครับตอนนี้ลองดูนะว่าแนวรับของเขาเนี่ยถัดไปอยู่ที่55นะครับก็เป็น low แรกเลยนะครับที่มีการเปิดตลาดขึ้นมาแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นนะครับแนวรับตรงนี้เป็นแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญ ถ้าเกิดหลุด new low ไปเนี่ยทางฝั่งเทคนิคเนี่ยที่มีคนเทรดเทคนิคเนี่ยเขาก็จะไม่สนใจพวกแบบทรัพย์สินหรือว่าหุ้นพวกนี้ละนะครับก็ต้องรอดูนะว่าแถวนี้รับอยู่ไหมนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูนะในภาพที่มันปิดภาพมันเนี่ย rebar เราจะมีลักษณะของ divergence เกิดขึ้นนะครับในภาพที่เป็นภาพเล็กๆอะนะฮะลองซูมดูในภาพ week ดูซิว่าเป็นยังไง ในภาพ week ก็มี divergence มาสักพักนึงแล้วนะครับแต่ตอนนี้ มีการดีดตัวลงมาแบบนี้ก็มา test low ตรงนี้นะฮะที่สำคัญน่ะผมว่า risk reward แถวนี้ค่อนข้างสวยก็จริงเนาะแต่ก็ต้องอิง low เนี่ยเป็นหลักเลยนะครับถ้ามีการ drop ทะลุลงมาเนี่ยก็ค่อนข้างเหนื่อยนะครับสำหรับ real bar นะฮะคราวนี้ inflation ทางฝั่งศรีลังกาเนี่ยมัน slug มันพุ่งขึ้นไป over 60% นะครับที่เมื่อกี้ผมเปิดให้เพื่อนดูนะครับของเดือน July ใช่ไหมของเดือนกรกฎานะครับมันพุ่งขึ้นไปเยอะเลยนะครับที่จริงอ่ะเกิน 60% ไปเยอะนะจากที่ดูประมาณ 200 ขึ้นไป 350 ใช่ไหมมันก็เกินครึ่งไปแล้วอะนะฮะอันนี้ก็หมายความว่าตัวประเทศของเขาเนี่ยมันค่อนข้างเหนื่อยเลยตอนนี้แล้วก็เงินทุนสำรองนะในศรีลังกามัน drop ลง drop ลงตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันหมดไปแล้วหรือยังเดี๋ยวจะมาเช็คตัวเลขมาให้เพื่อนดูนะครับก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันว่าตัว reserve currency ของเขาที่เป็นดอลลาร์ตอนนี้มันเหลือขนาดไหนนะฮะแล้วก็น้ำมันในประเทศของเขาเนี่ยตอนนี้ก็ เหมือนไม่มีน้ำมันใช้อ่ะมันไม่มีน้ำมันปุ๊บมันก็ทำให้เรื่องการค้าขายต่างๆเนี่ยมัน หดตัวนะครับแล้วก็แย่ลงนะครับคราวนี้ ทางฝั่ง CZ เนาะหรือว่า CEO ของทาง Binance เนี่ยเขาก็ได้มาพูดถึงตัว inflation แล้วก็ recession นะครับเรื่องเศรษฐกิจถดถอยที่มันกำลังจะเกิดเนี่ยเขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยจะเป็นตัว adoption ก็คือเป็นตัวที่จะมา มีอะไรที่จะมันจะมาปรับเปลี่ยนหรือว่ามาช่วยทางฝั่ง inflation แล้วก็ recession ได้นะครับที่จะเป็นตัว drive นะครับอันนี้ทาง CZ ก็เป็น CEO นะของทาง Binance นะครับหลายๆคนก็รู้จักอยู่แล้วนะครับซึ่งวันนี้เขาก็มาพูดนะถึงเกี่ยวกับเรื่องการ adoption ของ Bitcoin ที่จะมาช่วยในเรื่องนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายๆคนหรือว่านักลงทุนเนี่ยกังวลนะมันเหมือนเป็นเหวข้างหน้าที่เรากำลังจะเจอนะครับหลายๆคนกังวลว่ามันจะต้องร่วงแน่นอนเลยนะครับทาง CZ ก็บอกว่า future นะครับ Bitcoin คือ future นะครับบอกว่า he talk about the future of Bitcoin and cryptocurrency market นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเขาทำธุรกิจในด้านนี้ด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจมันก็จะมีลักษณะของ hidden agenda อยู่นะก็คือสมมุติเรามีทรัพย์สินในด้านนี้อยู่อาจจะพูดอวยมันเยอะอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็ต้องรอดูกันนะครับก็เราก็พยายามมองเป็นกลางไว้นะครับที่จริงอ่ะในเรื่องการลงทุนเนี่ย asset allocation หรือว่าการกระจายความเสี่ยงเป็นเรื่องที่สำคัญมากเนาะเพื่อนๆก็ต้องให้ความสำคัญในเรื่องนี้กันด้วยนะครับโอเคคราวนี้ในฝั่งของดูไบนะเขาก็ได้มีการพูดถึงเรื่องการให้ permit นะครับก็คือ permit คือ license ในการ operation สำหรับ FTX FTX เนี่ยเป็น exchange อันหนึ่งนะครับที่รู้สึกว่าจะเป็น top 5 นะของทาง cryptocurrency นะครับแล้วเนี้ยดูไบก็เป็นประเทศที่เขาให้การสนับสนุนนะเกี่ยวกับเรื่อง cryptocurrency ค่อนข้างเยอะเลยนะครับตอนนี้ก็ exchange เนี้ยก็มีการเข้าไป เขาเรียกว่าทำการตลาดหรือว่าเข้าไปเข้าหาทางด้านดูไบกันเยอะนะครับทาง exchange ในบ้านเราเนี่ยก็เหมือนมีการพูดถึงทางฝั่งดูไบเหมือนกันนะก็ต้องรอดูกันว่าจะมีอะไรที่ ปรับเปลี่ยนไหมในฝั่งของ exchange บ้านเราด้วยนะครับอาจจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเพื่อนๆกันนะครับคราวนี้ทางฝั่ง Bitcoin เนี่ย มันมีการปรับตัวขึ้นมาแตะ 24,000 นะอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็เลยทำให้ทางฝั่งของ Fear and Greed Index เนี่ยมันหลุดในโซนของ Extreme Fear มาละนะครับตอนนี้รู้สึกว่าจะอยู่ในโซนของ Fear นะครับก็คือ Fear แบบใกล้จะขึ้นมาอยู่ใน Middle แล้วอะกลางๆแล้วนะครับก็ เป็นภาพที่หลายๆคนเนี่ยคาดไว้นะคาดไว้นะครับเลยผมขอ refresh นิดนึงโทษทีนะครับเนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็นในฝั่ง Twitter นะครับในรูปด้วยนะครับที่เขามองว่าตรงจุดที่มันมีการปรับตัวลงไปเนี่ยก็คือรู้สึกว่าเส้นนี้จะเป็นเส้น200 week MA นะครับหลายหลายคนเหมือนมองเส้นนี้อยู่นะครับก็พอทะลุลงไปปุ๊บก็มีการเบรกกลับขึ้นมานะหลายๆครั้งนะฮะแล้วก็ในฝั่ง4ชั่วโมง4ชั่วโมงของ BTC นะครับก็มีการขึ้นไป แล้วเขาบอกว่าไปทำลักษณะของการยิ้มไม่เห็นนะ <laughs> เป็นตัวคิ้วนะครับอันนี้ก็น่ารักดีก็อาจจะบอกว่ามันอาจจะมีการปรับตัวขึ้นต่อหรือว่าจะลงต่อก็ได้นะครับใน direction ตรงนี้ที่มันเลือกนะครับแต่มันก็เลือกที่จะขึ้นต่อนะครับแล้วก็ในฝั่งของ Fear and Greed Index เนี่ยตอนนี้ก็พุ่งกลับขึ้นมาละนะครับพุ่งกลับขึ้นมาในโซนที่อยู่โซน middle กลางๆนะครับประมาณ40กว่านะครับก็อยู่ในโซน fear แบบใกล้จะขึ้นไปตรงกลางแล้วนะฮะก็อันนี้มาฝากกันเนาะสำหรับ settlement ตลาดนะครับที่เพื่อนๆได้ดูกันในฝั่งของ cryptocurrency อยู่นะครับคราวนี้ในฝั่งของโคลัมเบียนะเขาก็มีเรื่องการ launch นะครับ launch ตัว XRP blockchain นะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับให้การสนับสนุนในฝั่งของ XRP อยู่นะครับ XRP ก็เป็นเหรียญเหรียญหนึ่งนะที่อยู่มานานละในฝั่งของ Cryptocurrency นะครับเป็น altcoin หนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ทางฝั่งโคลัมเบียเนาะก็ได้มีการสนับสนุนอยู่นะครับก็อันนี้ก็มาฝากให้กับเพื่อนๆนะก็เป็นทางฝั่ง altcoin หลายๆคนอาจจะมีการเข้าไปถือเข้าไปเทรดกันอยู่นะครับจะได้ติดตามข่าวกันได้นะครับวันนี้ก็มารวบรวมข่าวให้กับเพื่อนๆฟังนะครับก็หวังเป็นประโยชน์กันครับ และสู่ข่าวในวันนี้นะครับก็มีข่าวในฝั่งของเงินเฟ้อ inflation นะครับของทางศรีลังกานะที่พุ่งไปแตะ 60 กว่าเลยนะ 60 เกือบ 70 นะครับแล้วก็ในฝั่งของ Bitcoin นะที่มี sentiment ตลาดมาอัปเดตกับเพื่อนๆเนาะเรื่องมุมมองต่างๆ เรื่อง Fear and Greed Index นะครับถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency และก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ